กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทย ฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในลาว
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ เอฟ ซี บ่าวเบนแล้วก็
สบายดีปะดุง
น้องอาเต้แล้วก็แม่ยายเขียวเนาะสบายดีบ่สุผู้ทุกคนเด้อ
โอ้ทางน่ะ ดำคือลือพี่น้องทางน่ะกินข้าวพี่น้อง
มื้อนี้ก็ยาย
นั่น
ยาย
สบายดี นี่ขันเบ่ง
สบายดีปะดุ
ยายหยิบขาดังเบง
ยายยิบขัน
ง
พี่น้องมื้อนี้
มงเบ่งพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิ
สบายดีปะดุง
โอ
บอล้
ย
ลูก คือว่าดังเถอะลูก
กินดูจีนเด้อ
เลย
กินลูกซีนบ่โอ้เพิ่นกินลูกซีนพี่น้อง
มากินเค้กวันเกิด
โอ
กินเค้กวัน้เกิด
ยเห็ดบาปเค้กวันเกิดบักอ้ายเห็นวันที่ยี่สิบหกผู้ลูกวันที่วันที่ยี่สิบหกเนาะวันเกิด
เอื้อยเพิ่นเอาข้าวเหนียวเฮ็ดพี่น้องเอาข้าวเหนียวใส่แล้วก็เฮ็ดลูกซีนกับลูกซีนเป็นเป็นเค้กพี่น้องเอ้ย
วันเกิดเดี๋ยวสั้นวันวันเกิดวันเกิดน้องแวกด้าวันที่ยี่สิบหกพูนลูกมื้อนี้ก็หากับวันที่เท่าไหร่
เค้กวันเกิดเพิ่นว่า
วันที่สิบสองวันที่
กับใจกับ
วันที่ยี่สิบหกวันเกิดน้องแวกด้า
กับใจอยู่นี่
ก็เป็นตอนค่ำยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มันอาจสิมืดๆหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่ากลางเว้นก็เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างในพี่น้อง
แม่นกับบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เบิด อืม เบิดมื้อล้างถ้วยก็จนค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เป็นลูกมือพี่น้องเป็นลูกมือซอยแม่เอาบ่ได้ให้เป็นดอกอันเราไม้ให้เพิ่น ให้เพิ่นอันนี้เองเพิ่น เฮ็ดบ่เป็นดอก ทางฝั่งลาวเพิ่นฮ้องอัน ยิบขันบักเบ่งพี่น้องที่แบบ ผูกแขนเด้พี่น้องแต่ว่าทางอันฝั่งไทยและต่างประเทศบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าแบบใดเนาะเพิ่นเอิ้นแบบใดเพิ่นเอิ้นคือกันพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นก็เม่นมาเพิ่นก็เม่นมาบอกแหละ
คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อว่า
ก็ เอฟซีทุกท่านเนาะบ่ว่าสิเป็น
แบบนี้แหละเพิ่นอัน
เอฟซีทางขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามนนท์
แบบใด
อุบล โคราช ทุกๆจังหวัดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายจังหวัดโพดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบ่หรือเจ็ดสิบแปดช่วงนี้เนาะ
ก็ทุกๆจังหวัดเลยเนาะ
ที่เข้ามาติดตามชมทางภูเก็ตทางภูเก็ตก็เพิ่นก็บ่ได้ค่อยเม่นมาพี่น้องสงสัยเพิ่นก็ยังยากเวียก
คนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม แต่หักแพงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจหลายๆเด้อที่มา ชมช่องบ่าวเบนเนาะสปปลาว
สบายด
บ่ว่าสิ F
ี
บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี
ยังยังบ่ทันแล้ว
เอ
อากอยบ่
เด้เนาะ
อ
ยังไปแล้ว
เพิ่งอากอยแล้วก็ สาวอลิสตาผมยาวเนาะพี่น้อง
กินเค้กเบิร์ดจ้ะ
ก็สบายดีเด้อ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องตอนตอนแล้วพี่น้องสิถ่าย
เอากินเค้ก
ตอนนี้คันมันก็ใช้เวลาโดนเติบพี่น้อง
อ้าว
ก็เป็น
อันอันจะถ่ายอันลูกชายด้วยไหนมันเค้ก
Happy birthday to you.
โอ้ ย
โอ้
Happy birthday to you.
เค้กเบิดเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกชายพี่น้องเพิ่นเว้าหยัง
To you.
สบายดีปะลูก
อ้าวสบายดีปะลุงไหนไหมลูก
Happy birthday to you.
สบายดี
Happy birthday to you.
สบายดี
สบายดีปะลุงลูก
สวัสดีปะดู
มาค้ำเป็นหยังลูก
Happy birthday to you.
โอ้ยลูกก็ยังบ่ฮ้อน
กินข้าวอ่ะกิน
Happy birthday.
ลูกวันที่สิบหกวันเกิดน้องแม็ก
ข้าวอันนี้
Happy birthday to you.
ดา
กินข้าวอยู่
โดย
Happy birthday to
วันที่สิบหกแล้ววันเกิดปะคำลูก
you. Happy Birthday
แล้วทางไหนอันบอกปลาลุงอยู่ในใส่เค้กบางไงนะลูก เค้กก็เอาข้าวเหนียวแล้วก็เอาลูกชิ้นมาเฮ็ดพี่น้อง
ลูกกินเค้กเบิร์ดเดียว
เออเค้กยังลูกเค้กข้าวเหนียวบ่ลูก
เค้กข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวเฮ็ด
กับใจกับใจลูกตา
ฮะ
อ่าฮะกับใส่ลูกตา
กับใจลูกตา
ใส่ลูกตาลูกซีนบ่
โดยใส่ลูก
กับลูกตากับลูกโบแมน
อ่าบอกอาอยากได้เค้กซูเปอร์แมนบ่ลูก
อันนี้ก็ สีเครื่องทางเลยพี่น้องกำลัง อันนี้เขาเอิ้นช่างนี่เอิ้นลูกเอิ้นหลานบ่เด้อตัวนี้ ดอก โอ้ยงามเลยสีมือแม่ยายพี่น้องเอ้ย
กันยังบ่ได้ประกอบดอกพี่น้องผู้แหละมืองานบ่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดไว้ก่อน
อันที่เฮ็ดแบบนี้ได้เบิดบ้านนี่ มีจักคนก็แม่ สองบ่แม่ ยิบนี่แหละ
ก็หลายๆคนเนาะหลายคนก็เฮ็ดเฮ็ดงามแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองอะนะพี่น้อง
หลายคนอยู่
แม่เราเฮ็ดเองบ่ได้อั่น
หลายคนเฮ็ดเลย
บ่ได้จ้างอัน คนอื่นเฮ็ดให้นะพี่น้อง งบบ่หลายเนาะแนวใดเบาบางอัน
เฮ็ดเองเบิดเฮ็ดผู้เดียว
แนวใดเบาบางตัวเองก็เฮ็ดไปเนาะแม่เนาะ
อืม แม่นเลย
เป็นยามมื้อแลงเนาะเย็นๆพี่น้อง เป็นหยังลูก
คนกระตุนมา จะไปที่ประตู
อืม
โอ้ยดูเลย
มาสบายดีพี่ลูก
เอากระตุนลง
พี่พี่อุ้มมาพี่ลูกอุ้มมาพี่
สบายอยู่
อืม
ลุงมาพี่สบายดีป้าลุงเลยค่ะพี่มามาลุง
อืม
จะไปที่ประตู
อืม
จะไปที่ประตู
โดยเก่งเก่งเก่ง
ตุ๊กตาไว้ทางใดลูก
จะไปที่ประตู
กราบกราบงามๆลูกกราบงามๆ
กลับงามๆกลับงามๆลูก
กลับงามๆลูกงามงาม
กราบงามลูก
กลับงามๆลูก
เห็นดูเห็นดูเห็นสุภาพเนี่ยป้าลุงเบิ่งดูหันลูก
สบายดีป้าลุงหรือสวัสดีครับสรุป
สวัสดีครับบ่ดูฮะเอาดูฮะ หยิบคันมึงเป็นพี่น้องเพื่อว่าใส่อันได้พี่น้องใส่ก้านเผาใส่พายบุแคนเสียบใส่หอยใส่ดอกไม้ตกแต่งพี่น้องแต่ว่าตอนนี้แม่ยายเพิ่นกำลังเกียมไว้พี่น้องบ่ทันประกอบพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นมืองานได้สิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไป แม่น้องแวกตอนนี้กำลังสิแกงเห็ดพี่น้องเดี๋ยวมาเป็นสิย่างเข้าครัวพี่น้องบัดนี้ หึ แม่น้องแวกสิแกงเห็ดพี่น้องมัน แกงเห็ดหยังก็เฮ็ดเห็ดเห็ดนางฟ้าบ่
โก โก วา
บ่เฮ็ดเข็มทองที่ซื้อเมื่อคืนนี้
เป เจเจเจ
โอ้ยไปซื้อมาวานนี่พี่น้องเฮ็ดเข็มทองพี่น้อง
เจ
แกงเห็ดเข็ม
อาจสิมืดๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
โกโกวาเปเจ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  โกโกวาเปเจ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 
นี่ก็สิได้เป็นกินข้าว
เจ
อยู่ในครอบครัวของแม่น้องแวกพี่น้อง
โกโกวาเปเจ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 
แต่ว่า ก็บ่ทันมาเบิดดอกพี่น้อง
โกโกวาเปเจเจ
พ่อตาเพิ่นก็ยังไปเวียกไปงานเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปบอก เอื้อยไอ้น้องมาผูกแขนเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
แม่โกโกวา
เพิ่นก็สิอยู่หน้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
กินแรงพี่น้องเลย แกงเห็ดเข็มทอง
ใส่ปลาแดกนะ
โอ้ยไฟ
โอ้ไผ่กระลูกแห้งแท้นะ
ไฟลุกแห้ง
น้องก็เป็น
ใส่ฟืน
โกโกวาวะ
โอ้ยไปเก็บไฟตู้มาแน่ลูก
อืมเห็ดเค็มพี่น้องนี่ จะซื้อเท่าเคยเมื่อวานนี่
สามถุง
สามถุงสิบพันกีบบ่หรือสิบห้า
แมน สิบพันกีบ
สิบพันกีบพี่น้อง
ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ว่าว่าปกติอยู่โตนี่ก็แต่ว่าแต่เห็ดเค็มแหละพี่น้องสามถุงสิบพันแต่แต่สองพันสิบเก้าพี่น้อง
ไป โคตรแห้งเลยเอาใส่ไม้ฟืน
อาจสิมืดมั่วนิดหนึ่งพี่น้องบ่อยากแจ้งบ่ได้เพราะว่ามันอยากมืดพี่น้อง
บ่มีดอกไฟดอกไฟตัวนี้มันดอกไฟตัวนั้นดิ ดอกไฟตัวนี้เนาะ เพิ่นว่า
ไปไปตู้บ่นะ
ไปตู้ล้างแล้ว
ใบนางตู้
ต้องล้างสิต้องล้างก่อน
อืม
แม่
เฮ็ด
บา
เฮ็ดเวียกเบิดมือพี่น้องมื้อนี้เมื่อยไหมน้องเวกแล้วเมื่อย
บา
กาเกี่ยมงานพี่น้อง เมื่อวันที่สิบสาม
อี
ก็เป็นงานผูกแขนของท่าพ่อท่าแม่
โอ อา เล
แล้วเวกได้เฮ็ดหยังลูก
ไอเล ปู ดา
ยังบ่ทันผดพี่น้องเอ้ย
ปู
เนี่ยกำลังเดือด
กำลังออก แกงเห็ดทางนี้ก็สิกินคือกันเลยพี่น้องกับทางบ้านย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ใส่ปลาแดก เกลือแป้งนัวหมักพริกพี่น้องไปตู้คือกันพี่น้องบักนังใบแมงลักพี่น้อง
แม่ แต่ก็บางบางคนบางสูตรก็ใส่
ใส่น้ำยานาง
น้ำยานาง แต่แม่น้องวักแม่น้องแวกนะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้พี่น้องแต่มื้อนี้มันบ่มีพี่น้องมันบ่มีน้ำยานางก็เลยแบบแกงน้ำใสแกงน้ำธรรมดา กำลังเดือดพี่น้อง
เป็นเมนูที่สองพี่น้องคั่วไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
พวกแค่มดแดงพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อคุณมาซื้อ ห้าสิบบาทพี่น้องมื้อนี้
อืมนี่ห้าสิบบาทน้อยเดียวพี่น้อง
ห้าสิบบาทพี่น้อง
ประมาณขีดหนึ่งพี่น้อง
<laughs> ได้บ่คิด
ได้นะขีดหนึ่ง แกงเห็ดสุกไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงเห็ด
เสียงแบบธรรมชาติมาก
ยังมาไว้ลูกไว้ลูก
นี่ก็ก็มีอยู่แล้ว
เพิ่นถ่ายรูปพี่น้องเอามาถ่ายเอาปลาลุงไว้ลูกไว้
น้องก็มีอยู่แล้ว
เออทำถ่ายปลาลุงด้วยนี่เปิดกล้องเลยนี่
กิ๊ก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 
โอ้ยเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย
แต่กล้องกล้องอันกล้องมันตายเลยพี่น้องเอ้ย
นั่น
พี่แม่
อืมอืม
อืม
เลยอันถ่ายกล้องเอาปลาลุงลูก ดื้อตามภาษาเด็กพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องผู้
กิ๊ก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 
อ่า พอ คักเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตากล้องแทนพ่อแล้วใหญ่มากนี่พี่น้อง <laughs> กลัวแดงแกงเห็ดเข็มพี่น้องเห็ดเข็มกับไข่เส้นก็ได้นะพี่น้องเนาะ
พอมาลูกล่ะ
อาหารสองจานพี่น้อง
กิ๊ก
มาพี่น้องมามากินข้าวในครอบครัวแม่น้องแว็กพี่น้องมื้อนี้เป็นยามมื้อแลงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สวัสดีสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแดงเด้อก้อยไข่มดแดงแกงเห็ดเข็ม
กิ๊ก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 
แกงเห็ดเข็มกับไข่
หนูอย่า
ไข่
มดแดงพี่น้องมาเด้อ
เปิด
มดแดง
มาเด้อ
กระด้งนี่
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อบ่สุกูสุคนสุหมงสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวแลงมากินข้าวหัวพามากิน
บ้านปิดกระดุม
แกงเห็ดถ่วมถ้วยพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ขัวไข่มดแดงพี่น้อง
มดแดง
มาพี่น้องมามาแซ่บๆยามมื้อแลงเข้ามาลูกละ
มามามา
มาเด้อมาเด้อ
มาหามไปนั่งไปลูกไปผู้นั่งข้างแคมเฒ่าผู้ลูกไป
แซ่บเด้ อหมดทุกคนเด้อ
บอกห้าบอกกินจังบ่
ยาย ยายสู้ ยายสู้อัน อาหารอาหารบ้านนอกพี่น้อง เห็ดเข็มทอง
แกงเห็ดเก็บอาหารสองจานยามมื้อแลงพี่น้อง กะหลานสาวผู้หนึ่งบ่ทันมาพี่น้องเพิ่นยังอยู่เฮือนป้าเพิ่นซอยเวียกซอยงานแต่นั้นพี่น้องยามมื้อแลง
บ่มีแนวกิน
โอ้มันก็บ่มีแนวกินแล้วเนาะเปิดตู้เย็นบ่มีแนวกินเพราะว่าพี่น้องเอ้ย
พ่อก็พ่อก็นอนอยู่นะคนเดียวที่แยกกันอยู่แยกไปแยกมาอยู่แหละ
ผมไม่ลูกผมไม่เรากินในตู้เย็นค่ะ
อยู่น้ำ ปิดน้ำไก่พี่น้องก็อยู่ให้อยู่นะก็เลย
ไม่ได้เข้า มากินข้าวลูกมั้ย
มากินข้าวไปลูกปะ
เอาลูกมั้ย
ไปบ้านน่ะมาห้องปลาลุงกินข้าวไว้ลูก
มามา เอาห้องไปย่างกินข้าวลูกหล่ะมา
อะไรบ่กิน
อืมเอาเอาเอาสบายดีสบายดีลูก
สวัสดีก็ลูก
สบายดี
สบายดีปะลุง
กินข้าวน้ำน้องแบกด้าเด้อเถอะ
กินข้าวเด้ อแม่ลูก
สบาย ตัวนั้น
อืม กินข้าวทางไอ้เพชรด้าเด้อ
สบายดีปะลุง
เลยกินข้าวลูกกินข้าว
ไอ้เพชรด้าจะกินข้าวแล้วแม่ลูก
หมูสบายดีปะลุงกล้องเอา
เออของมาทำบ่
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อจ้ะลูก
กินข้าวแรงน้ำเมาเด้อ
กินข้าวเลย
ที่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนพี่น้องเพิ่นว่า
ฮ้อน มานั่งตากพัดลมพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เอาไปเอาอันนะจิกจิกดีกว่า
พี่น้องมาฮอดนี้ก็
ตอนแกงแซ่บๆ
สมมาพาควรแล้วพี่น้องก็พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน
จิกจิกจิก
การอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านพบพ้อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
เอามา